สวัสดีค่ะ ทนายแก้วพูดครั้งแรก ปมอดีตดาราโวยทำคดี 1.5 แสน พอบอกเลิกจ้างขอเงินคืนได้ไม่ครบ จากกรณีอดีตนักแสดงออกมาโพสต์ถึงทนายความคนหนึ่งในกลุ่มทนายอเวนเจอร์ที่ออกรายการโหนกระแสอยู่บ่อยๆ ถึงเรื่องเรียกค่าทนายความเบื้องต้นในคดีหมิ่นประมาท 150,000 บาท โดยกล่าวว่าทนายไม่กล้าลงลายมือชื่อในฐานะทนายความในหนังสือขอเลื่อนนัด ต่อพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ สุดท้ายดาราขอเงินคืนให้เงินกลับมา 100,000 บาท ส่วนอีก 50,000 บาทที่เหลืออ้างว่าเป็นค่าเสียเวลาและค่าวิชาชีพทนายความ ซึ่งตนไม่คิดว่าราคาจะสูงขนาดนี้ จึงมาขอความเป็นธรรมกับรายการโหนกระแสและสภาทนายความ ล่าสุดทนายแก้วตอบคำถามนี้ครั้งแรกในรายการโหนกระแสโดยบอกว่า อดีตนักแสดงคนนี้มาว่าจ้างให้ตนทำคดีหมิ่นประมาทให้ โดยติดต่อผ่านนายหน้า ตนก็คิดค่าทำคดีคดีละ 75,000 บาท 2 คดีรวม 1.5 แสนบาท แต่พอดำเนินการอะไรต่างๆไปแล้ว แบ่งงานแบ่งหน้าที่ในทีมไปแล้วเขากลับ ให้นายหน้าติดต่อมาบอกเลิก ชักปลั๊กไม่ให้ทำต่อ โดยมีหลายเรื่องได้ทำงานไปแล้ว ส่วนที่อ้างว่าตนไม่กล้าลงนามอะไรที่ว่านั้น มันไม่ใช่หน้าที่ของทนายต้องลงนาม มันเป็นเรื่องที่ตัวเขาเองต้องมาลงนามด้วยตัวเขาเอง เราก็แจ้งเขาไปแบบนั้น แต่สุดท้ายก็ได้คืนเงินให้เขาไปแล้วดังที่บอก แต่ในส่วนที่ได้ใช้เงินในการดำเนินการทำงานไปแล้ว ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ขอบคุณสยามนิวค่ะ